นี่ก็คือบริเวณ วัดถ้ำระฆังทอง ลิงหลายคักขนาดครับ มาก็ต้องเอากล้วย ซื้อกล้วยมาให้เพิ่นกินนะ กล้วยบ่ทันเอาลงรถดอก เพิ่นขึ้นมาจกเอาเลย โอ้ ไล่ยำกันแล้ว ญาติกันแล้ว ญาติกล้วยกันเถอะ เพิ่นก็สิมีลิงหลายสิล่ะครับ รถคันใดมาบ่ได้คุมไว้ บ่มีของมันก็สิรื้อ ถ้ารถมีของก็ต้องคุมให้ดี วัดถ้ำเขาระฆังทองก็สิมีบันไดขึ้นไปพุ้นครับ บันไดขึ้นไปสูงพุ้นล่ะ พระพุทธรูปอยู่สูงบนเขาพุ้น ต้องเดินขึ้นไปบันไดนี่ แล้วก็มีสะพานข้ามเขา ตรงที่พระพุทธรูปอยู่นี่ สะพานเหล็กข้ามไปพุ้น ต้องเดินขึ้นไปอีกสูงครับ อันนี้บริเวณด้านล่างครับ วัดถ้ำนี่ก็อยู่เขต อำเภอแกลงครับ ระยอง ขนาดอยู่ชั้นบนพุ้นลิง ไปเบิดซุหม่องครับ ย่างเดาๆ อยู่ชั้นบนพุ้น ตัวนี้สิเป็นสะพาน เป็นบันไดขึ้นเขาครับ มันสิบันไดขึ้นเขานะ โปรดระมัดระวัง ขณะเดิน ไปบนเขา เป็นแบบนี้นะครับ ภูเขาล้วนๆ เลย นี่ ทางเดินอีกช่องหนึ่ง ออกมาทางนี้ วัดอยู่ตีนเขาครับ เขตอำเภอแกลงระยองเนี่ย นี่นะครับ บันไดขึ้น ขึ้นไปแล้วเดินไปทางซ้าย อ้อมคดเคี้ยวไปชั้นบน ไปถึงหม่องสูงๆ แล้วก็สิมีสะพานพุ้นครับ สะพาน ข้ามไปเขาลูกพุ้นครับ ต้องเดินไปเทิงพุ้นล่ะ รุ่น สว ก็คือ บ่ต้องขึ้นครับ มันสูงอีหลีเด้ สูงมากๆ เลย เขาลูก ฝั่งทางพุ้นสิมีเพิ่นสิเฮ็ด ปั้นพระพุทธรูปไว้คือกันทางเทิงพุ้น เป็นวัดอยู่ในเขาลึกๆครับ คนบ่ค่อยเข้ามา อยู่ในหุบเขา นี่ครับ ทางขึ้นแบบนี้แหละ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ ตะไคร่น้ำจับนี่ เมินนะครับนี่ ย่างขึ้นไปนี่ โอ้ย เมื่อยแอแลครับ สูงเติบเลย อ้อม เป็นบันไดอยู่นี่ ขึ้นไปแล้วอ้อมด้านซ้าย จนกว่าสิฮอดชั้นบนพุ้น สูงมากเลย อันนั้นข้างล่างครับ ด้านล่างของถ้ำ ถ้ำน้อยๆครับ แต่ว่าเขาสูง ขอบคุณกับการรับชมเด้อครับ